แบบนี้อีก ในนี่เบิ่งดูผานี่ นี่ เปลี้ยนี่ เอ้ยเป็นได้ทั้งอันนั้นพร้อมเนาะนี่เนาะ เสียมพร้อม ฟันพร้อมเป็น
ดุตะเละ
ดุละเสียงยาให้ก็เก่งนี่ <laughs> จับก่อน
เปิดเชิงมันน่ะ
โดยส่งมาแล้วนี่ไม่เห็นเจ้านี่ส่งมาแล้ว สบายดีท่านผู้ชมในระหว่างเส้นทางการเดินทางนี่เนาะมาเห็นป่าเข้าของชาวบ้านนี่คือว่ากำลังเขียวงามเลยท่านผู้ชมเนาะเลยบ่ตุกเลยว่าอยากขออนุญาตเนาะหรือว่าเข้าไปเบิ่ง เข้าเพิ่นท่านผู้ชม เพราะว่าเพิ่นกำลัง เสียหญ้าอยู่เด้แต่ว่าเราก็ต้องได้ อัดหัวอัดหาวเพิ่นไปก่อนเราจะไปนะ ไป ว่า เราบุกเลยมื้อนี้เนาะ ในการที่บ่ตุกมากันนี่แหละอยากมา เห็นแก่นแท้ของ ชีวิตคนลาวในชนบทท่านผู้ชมกันเลยว่า จะพาท่านผู้ชมไป ตามติด วิถีชีวิตของเขาเจ้าเลยฮอด ไร่ฮอดสวนเลยเขาจึงจะฮู้ว่าเขาเจ้า อยู่จังได เขาเจ้าอยู่จังไดกินจังไดเนาะอันนี้คือไร่ ของชาวบ้านแล้วนี่เนาะหลังจากที่ว่าเขาเจ้าปลูก โดยที่ว่าการนำเข้าหรือว่าปลูกข้าวเอา ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงที่ว่า เสียหญ้าเนาะก็เลย ว่าจะแวะมาเบิ่ง วิถีชีวิต ตอน เวลาบ่ตุกไปหมู่บ้าน แล้วบ่ค่อยเห็น ชาวบ้านหรือว่าประชาชนนี่แหละ อาชีพหลักๆของเพิ่น อยู่ไร่อยู่สวน <laughs> ถ้าบ่มาก็บ่เห็น เสียเพื่อสิแล้วได้นี่เสียหญ้านี่เลย นี่ มึงเสียงหายใจท่านผู้ชม จนหอบเนาะ บ่มีเถียงบ่เห็นเถียงเนาะคือสิแม่นจะอยู่ใกล้ๆบ้านนี่แหละบ่ค่อยเห็นเถียงบ่ได้สบายดีบ้านสวนเสียหญ้าบ่ <laughs> โอ้มาสองคนนี่บ่เย้ยบ่มีเถียงเลยบ่นี่เถียงบ่มีเลยมาเสียหญ้าเนาะ มากับไผลูกสาวบ่ <laughs> บ้านชวน เนมขึ้นมาเห็นงอมๆงอมๆเสียหญ้าเนาะโตมาแต่เช้าคุณบ่ฮะแต่เช้าคุณบ่จะมา ให้จะมาเลยอยู่นี่
เออ
แต่สิแล้วเนาะบ่ธรรมดาได้นี่นะผู้อันนี้เสียมเนาะ <laughs> เสียมน้อยๆหนึ่งเนาะ
อืม
อ้าวคือบ่เอาเสียมใหญ่ๆซับมันจังได้แฮงบ่คักบ่
อืม
ใส่เสียมนี่คักกว่า
เออ
บัดฝนตกมาไปพักอยู่ไสนี่มีบ่อนพักบัดฝนตกเด้ซะไปพักอยู่ไสฮะ
มันพัก
บ่บัดฝนตกเด้ไปเซาอยู่ไสไปซนอยู่ไสนี่ฝนตกนี่
มันตกมัน
ฝนตกแล้วเมื่อบ่จู้ <laughs> ท่านผู้ชมพูดจุดที่ประตูขึ้นมาปุ๊อยู่ทางด้านลุ่มผู้ได้เนาะพูดแนมไปเราจะเห็นขมิ้มพูดอันนี้เป็นบรรยากาศธรรมชาติท่านผู้ชมเนาะก็คือสองแม่ลูกเขาเจ้าพากันมาเสียหญ้าให้อันนี้คือให้เข้าของเขาเจ้าท่านผู้ชมแนมไปเราจะเห็นขุนเขาเห็นธรรมชาติน้อยไงเรียงรายหมายความว่าเราจะเห็นธรรมชาติอันสวยสดงดงามเนาะเขียวอุ้มทุ่มอยู่ในท่ามกลางธรรมชาติอยู่ตอนนี้ก็น่าจะอันนั้นแหละโอ้ยอยากสิว่าจังไดท่านผู้ชมเมื่อย <laughs> ย่างเพื่อขึ้นมาสิฮอดพี่เนาะเดี๋ยวไปสัมภาษณ์แม่เพิ่นก่อนป้าตัวเข้านี่หมายความว่าบ่มีหน้าบ่มีหน้าคันใดหรือว่าบ่มีน้ำได้แต่ว่ามันก็สามารถงามได้เขาเจ้าเคยปลูกจังซี่ทางเอาหน่วยภูเดินภูแล้วก็ปลูกสบายดีแม่โอ้มาเสียหญ้าเนาะมาสองคนบ่แม่
เอ้ย
บ่ลูกได้ซะบ่มีหลายบ่
ลูลู
ลูกสองคน
เออ
มีผู้นี้
เออ
แล้วก็อีกผู้หนึ่งบ่บ่ลูกบ่หลายเนาะไผสถางช่วยนี่จังได้หลายปานนี้ผัวบ่ผัวบ่ได้มา <laughs> ไปกินข้าวอยู่เฮือนบ่บัดแล้วนี่
เออ
จะโดยอยู่เฮือน
เออ
โอ้จุดุงเลยเนาะ
เออ
มาแต่เช้าเหมือนแต่อันนั้นผู้บ่
อืมจะลูก
แต่ลืบผู้
เออ
มาตัว
ตาเนี่ยนึงตาเนี่ยนึงตาชายนึง
ตะเนียตะสไล
อืม
เฮ็ดไร่เฮ็ดนา
อืม
เฮ็ดสองอย่างเลยท่านผู้ชม
หลายบ้าเพน
แต่เดี๋ยวมีหลายคนมาช่วยกันมันจึงแล้วไว ตอนน้ำเข้านี่ ซักลุ่มมาบ่ซักเอาบ่
เออที่ไหน
เออซักที่ไหน แล้วละนั่นนี่
เออ
เออ <laughs> หลายคนบ่ซื้อ
หลายคนด้วย
เออหลายคนมาช่วยเจ้าไปช่วยเขาแล้วเขามาช่วยเจ้า
อืม อืม
บัดเสียหญ้าได้บ่มีคนมาช่วย
เออ
<laughs> อ้าวแบบนี้อีก ในนี่เบิ่งรูปผานี่ นี่ เปลี้ยนี่ เอ้ยเป็นได้ทั้งอันนั้นพร้อมเนาะนี่เนาะ เสียมพร้อม ฟันพร้อม เออได้สองอย่าง <laughs> เป็นผ้าก็ได้เป็น เสียมก็ได้ท่านผู้ชมไหม
อืม
นี่ โอ้ก็สร้างเฮ็ดเนาะ นี่แหละคือวิถีชีวิตของเจ้าถ้าเฮามา คือไปยามนี่แหละแม่นไปให้ไปสวนเนาะ บ่สู้เห็นอยู่เฮือนอยู่ซ่าน
เออ
เสียอย่างเดียวนี่บ่มีเทียงนี่
บ่มี
คันมีเทียงนี่คักเลยนี่
เออ
บ้านเจ้าอยู่ไสบ้านเจ้า
บ้านเจ้า
บ้านเจ้าหั่นบ่แม่นบ้านค่อย
บ้านน่ะ บ้านเจ้าอะ บ้านเฮาอะ
เออ
บ้านน้ำโทน
น้ำโทนนี่บ่
เออ
ใกล้ๆนี่
เออ
เออฮอดบ่ลักนี่เข้าไปนี่
ฮอด
ฮอดบ่ ย่างมาบ่
เออ
กินข้าวเพลละ
เออกินข้าว
จ้าละจ้าโดยละ
เออ
เออกินข้าวแล้วเพิ่นว่าเนาะ มากับลูกสองคน ลูกสาวบ่น่ะก่อน
เออ
เออ มีผัวละ เป็นผู้สาวโอ้กระมูล โอ้อ๋อเนาะ
เอามันอ่อนเถอะ
<laughs> ดุเนาะมั่นเนาะ
ลูกเออ
เออดุมั่นขยันเพียร ขอไปล้มลูกสาวหน่อยเด้อ
เออ
เออขออนุญาตไปแล้วแม่เพิ่นว่าให้ไปล้ม
เออใจ
ขอบใจเด้อแม่เฒ่าเด้อ โอ้ไปล้มลูกสาวเพิ่นก่อน เอ้นี่ท่านผู้ชมเอ้ย เฮ็ดให้สองคนเนาะบ่เห็นผัวบ่เห็นน้องมีแต่สองคนแม่ลูก พากันมา เสียหญ้า อยู่ให้อยู่ส่วนสองคนโดยที่ว่าบ่ นิ่งให้ผู้นั้น หรือว่าเว้าให้ผู้นี้พากันเฮ็ดเนาะเจไผเจมันเด้ ลูกอยู่เจนี่เนาะ นี่ แม่อยู่เจพุ้น คนละเจเลยท่านผู้ชม แบ่งหน้าเวียกกันเฮ็ดดีแต่หญ้ามันบ่ ขึ้นหลายปานใด เนาะกกเข้าก็งามอยู่ท่านผู้ชม นี่ป่าเข้าอนุโดมสมงามสมบูรณ์หมายความว่าเป็น สวน เข้าของเพิ่นอันนี้เนาะ มียอดติวยอดหยังอีกสบายแล้วแบบนี้ ตลอดเนาะจะไม่เฮ็ดให้นี่เนาะ มาจากมื้อแล้วเสียหญ้านี่
ทำมือที่มือ
3-4 มื้อเลยเนาะ โอ้คือบ่หาผู้บ่าวมาเสียช่วย
เราใช้
ผู้บ่าวบ่มีบ่
เออ
อ้าวโอ้คนมางามๆให้ได้บ่มีผู้บ่าวนี่
งามเลยกีฬา
โอ้ยโอลึเลยนะ
อ๋อทะเล
<laughs> ຊື່หยังเจ้าฮะ
ลี
สาวลี
เออ
โอ้กะมูลลีเนาะ อ๋ออยู่ได้กะมูลลีนี่เนาะ
เออแต่เช้า
มาคือบ่หาคนมาช่วยซั่นนะ ฮะ <laughs> หาคนมาช่วยแล้ววะ กินข้าวเที่ยงแล้วบ่ กินข้าวสวยแล้ว ยังบ่
ฮะ
เจ้ากินข้าวสวยแล้วบ่
เข้าช่วยแล้วแหละ
ยังบ่ได้กิน มากินอยู่เฮือนบ่
เข้าให้นี่
เออนั่นแหละค่อยถามเจ้ากินข้าวแล้วบ่เฮ็ดเวียกนี่เฮ็ดเวียกเมื่อยๆนี่จ้าโดยละ
จาน
จ้านึมโอ้กินแล้วเพิ่นว่า จ้าตุดุงพุ่นบ่กินอยู่เฮือนพุ่นบ่
จานตะดง
เออ ดุเนาะเจ้าเนาะ เจ้าบ่งงไหมแม่นผู้ใดย่างขึ้นมานะเจ้าบ่งงบ่เจ้าแนมเบิ่ง ฮะ เจ้าว่าไผขึ้นมาสิบ่ งงบ่เจ้าว่านาวนี่เนาะ
นางตะเละ
<laughs> จอดรถเนี่ย ฮะ
ฮ้อน
ฮ้อน <laughs> ฮ้อนบ่ฮ้อนแล้วอบผิวนะจึงงามผู้บ่าวจึงมัก มีผู้บ่าวมาล้มอยู่บ่กลางคืน
บ่
บ่มีบ่ เขายังเขาตาบ่ถึง <laughs> จักโมงเมื่อเฮือนนี่จูนี่
4 โมง
4 โมงพู โอ้ดุแท้เนาะเจ้าเฮ็ดเวียกนี่เนาะ เจ้าเป็นเอื้อยกกบ่
เออ
เออมีน้องบ่
น้องสองคน
สองคน ผู้หญิงผู้ชาย
มีแต่ผู้หญิง
มีแต่ผู้หญิง
เออ
โอ้มีแต่ผู้งามๆเลยเนาะ
งามเลยขี้ลาย
<laughs> งามแล้ววะไผว่าขี้ลายสาวบ้านป่ามีแต่ผู้งามๆนี่ โอ้คนงามนี่อยู่ตามป่าตามดงเนาะ บ่มักอยู่เนาะบ่อนสบายเนาะ อยู่ตามธรรมชาติท่านผู้ชมเลย สาวงามนี่ตั้งดุตั้งมั่นผู้โอ้บ่มีโซ่มืออีกเนาะ บ่ได้ใส่นะโซ่มือเนาะ
โอ้ยเงินนะ
บ่มีเงินซื้อบ่
เออ
โอ้ยเนาะเสียดายบ่ได้ซื้อมาให้ แม่จะเว้าหยัง แม่ว่าหยังก็ ลมโลดบ่ ลมโลดเนาะ <laughs> เฮ็ดไปนำเจ้าหาเฮ็ดเวียกไปนำ ค่อยสินั่งลมยืนลมก็ได้ จักมื้อกะว่าสิแล้วนี่ ดนบ่
จักแม่
ดนเติบเลยเนาะ จังแล้วนี่เนาะ โอ้ยท่านผู้ชมเนาะ ดนเติบได้นี่จังสิแล้วนี่ได้นี่เนาะสองคนเด้ เฮ็ดให้ป้าโตเด็ดเที่ยงๆ ตากเด็ดเมี่ยงๆกับบ่ยอมพักพากันพักผ่อนเลย เนาะพากันเฮ็ดเต็กท่านผู้ชมเนาะ นี่ เบิ่งความสูงของไห้ที่บ่ตุกย่างขึ้นมาที่มาเห็นสาวลีเนาะ กระมูลลีเนาะ นี่ <laughs> บ่อนกระมูลลีเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนะผู้ชมนี่ ย่างขึ้นมาได้บ่มีเถียงข้ามีเถียงนี่คักเลย
งามตะและ
บรรยากาศอันนี้ขึ้นมาฮอดครึ่งหนึง ผู้ ให้เขาเพิ่นยังย่างขึ้นไปเทิงพี่โอ้บักสูงๆนี่
ลายเขา
หลายเนาะ
ขี้ลาย
ขี้ร้ายบ่ โอ้ยงามนะคนมางามๆบัดนี้เฮ็ดได้บ่เข้าขี้ร้าย
งามตะและดอย
งามนะ
เช้า
โดยก็งาม โดยอ้อกระมูลก็อ้อกระมูลลีเนาะอยู่บ้านยังกระมูลลีนี่
พันพัน
น้ำโทนบ่
เอ๊ะ
โอ้มามื้อหน้าถามหาเด้อ เห็นบ่ ฮะ มามื้อหน้าถามหาได้บ่ ได้เนาะ
ได้
อยู่เฮือนอยู่แถวใด
พุ่นทุกคน
อยู่ทางในบ้านเนาะ
เออ
นี่ท่านผู้ชมเฮือนในบ้านเพิ่นว่านะฝักซ้ายฝักขวาขวามือบ่ซ้ายมือ
ใส่หัว
ขวามือ
เออ
เฮ็ดให้ก็เป็นเนาะเสียหญ้าก็เป็นหากินก็เก่งบ่
<laughs> บอกทำดัง
หาหน่อไม้เด้
หาลูกไม้แล้วตรัง
ตรัง
เออ
ตรังหาลูกไม้
เออ
ตรังอันนะฮะ อาบัง
แกบางตรังช่วย
ตรังช่วย
เออ
บ่ฮู้หา เอาแล้วไปหายังเป็นหาซ่อนปูซ่อนปลา
ชุนปลาแล้วตรัง
เอาตรังเอา ไปหากินได้ซะให้ไปหาให้กิน
แม่
แม่แล้วบัดเอาผัวได้เฮ็ดเลยสิเป็นซะนะ เฮียนได้
ที่เป็นนะ
ฮะ บุ
ตรังไง
อ๋อตรังแยะเลยบ่ฮู้หมด จะเฮียนนะแม่แหละจังเป็น เนาะไป
เฮียนแน่ตรังตะเกิด
ตรังตะเกิด
เออ
โอ้ยต้องเฮียนแล้วเฮียนนะหมู่แหละ หมู่ไปก็ไปแหละบ่มีหมู่ซะบ่
มี
มีกับชวนหมู่ไป หา
หามาหาบ่มี
โอ้บ่มีปูมีปลา หาขุดหน่อไม้หน่อมันกินนั่นแหละเนาะ <laughs> โอ้ยเนาะสาวลีเอ้ยเจ้าคือมาดุมามั่นแท้เนาะ เฮ็ดให้กับแม่สองคนอยู่เทิงไร่เทิงภู ความดุความมั่นหมดเท่านี้เลย เนาะสาวบ้านป่าท่านผู้ชมเอ้ยเนาะ ได้มาเห็นสัมผัสบตุกกระดันด้นมาได้เส้นทางก็ยามฝนฤดูฝนก็ค่อนข้างลำบากเลยแหละเนาะ กุ้มกินอยู่บ่สาวลีนี่หมดนี่กุ้มกินอยู่บ่ข้าวนี่ บ่กุ้ม
ทั้งให้
ให้นะ
ให้หน้า
โอ้โดยเนี่ย
เออเนี่ยดอยชรา
โดยสไล
ดอยชราสิบาทตวง เนี่ยมือตวง
ต้องเฮ็ดทั้งไร่ทั้งนาเนาะ มีแล้วบ่คนไถนาน่ะ
ไม่พ่อ
พอแล้วเอาหาผู้บ่าวแล้วว่ามาไถ
พ่อ น้อง
โอ้มีน้องน้องก็ไถได้เลยเนาะ
เออ
เจ้าคือบ่เอาผู้บ่าวมาไถนำซะ
ผู้บ่าวตะเล
เอาผัวมาไถแหละเอาผัว
เอาพวก ไผ่ยกมัก
ไถ
ขาน
ขี้คร้านน่ะเจ้าก็ต้องดุแหละเจ้าจึงมีคนมักเนาะ ถ้าเจ้าดุก็มีคนมัก ถ้าเจ้าขี้คร้านก็บ่มีคนมักเลย โอ้ยสาวลี เนี่ยเบิ่งดูดุปานนี้ยังว่าบ่ดุอยู่ ดุเลยเจ้านะซ้ำนี่
ดุตะแหละ
ดุแล้วเสียหญ้าให้ก็เก่งนี่ ถูก
เก่งแน่
กับแม่นะโอ้เก่งลึได้นี่เลย ลึได้สาวลีนี่เลยผู้ เฮ็ดให้กับแม่เสียหญ้าบักกวงๆนะปู่ อ๋อเก่งอะลีเสียแต่ไสมื้อเช้านี่พุ่นบ่ลุ่มพุ่นบ่ ผู้เวียบัดแต่ลุ่มผู้ แต่ผู้ขึ้นมาท่านผู้ชมผู้ สองแม่ลูกได้อ้าวอย่าซับตีนเขาได้ <laughs> อ่ะขอบใจเด้อ
เออ
ไปก่อน
ขอโทษ
บ่แม่นขอโทษแล้วขอบใจคือเจ้ากะเนาะ
เออขอบใจเด้อ
เออไผสิขอโทษเจ้าบ่ได้เฮ็ดหยังผิด <laughs> ส่วนหลายตะดังปานเลียวเนาะดังบิบิเนาะ
เออ
เออได้ไปอยู่บ่เซปูนเคยไปบ่
เคย
เคย
เออ
เออไปกับไผ
ไปกับพ่อ
โอ้ไปกับพ่อกับแม่ ไปยังไปเซปูนเข้าในเมืองไปซื้อเครื่อง
ซื้อเครื่อง
เออ <laughs> ไปซื้อเครื่องซื้อหยังเนาะ เออเคยไปอยู่เซปูนโดนไปเทื่อเนาะ หาเงินได้แล้วไปในเมือง
เออ
ซื้อเครื่องนุ่ง
เออ
เออพุ่นนะเบิ่งสาวลีพุ่นนะจนคัดตะหมอบตอบขาท่านผู้ชมเอ้ยนั่งพับเพียบเสียหญ้า เนาะบัตุมาสัมภาษณ์ป้าตั้งจบตั้งงามมายิ้มใส่กล้องในจักบาทดู1 2 3เอ้ยแชะแชะ <laughs> จับก่อนเด้อ
เออ
มื้อหน้ามายามใหม่เด้อ จับก่อนเด้อแม่เด้อขอบใจหลายๆบันชวนเด้อให้ได้เข้าหลายๆเด้อ ให้ได้โดยซุยๆเด้อ <laughs> จับก่อน
พอชงมันน่ะ
โดยส่งมาแล้วนี่ไม่เห็นเจ้านี่ส่งมาแล้ว <laughs> อ่ะท่านผู้ชมไหม
ชงมันผู้สาวงามๆเด้อ
โอ้ยสาวลีก็งามพอแห้งแล้ว <laughs> สาวลีเป็นให้ครับหมวยโฟน <laughs> สาวลีงามๆจื้อเด้อเทื่อหน้าเขาสิมาถามหาเด้อ นี่ โอ้เพิ่นฮู้จักเว้าฮู้จักว่าเด้อท่านผู้ชมไหมเพิ่นว่าโชคหมานเนาะ ให้ได้ผู้สาวงามๆเพิ่นว่า <laughs> อันนี้คือคำอวยพรจากสาวบ้านป่าก็คือทางสาวลีบ้านน้ำโทนท่านผู้ชมโดยที่ว่าประตุกได้กายมาแล้วก็มาเว่ท่ายเนาะเพราะว่าฤดูกาลแบบนี้นี่แม่นปีหนึ่งมีเพียงครั้งหนึ่งเนาะในการถ่ายทอดวิถีชีวิตของ คนลาวในชนบทโดยที่ว่าการเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนนี่ปีละครั้งปีละหนนี่แหละหลายคนก็อาจจะงงว่ามันบ่มีน้ำเข้ามันคืองามเนาะ เข้ามันคือเป็นนะอันนี้มันเป็นภูดินหมายความว่าเฮาทางป่าแล้วเวลาเฮาปลูกข้าวใส่เนาะแล้วก็มันก็จะมีน้ำฝนนี่แหละอาศัยน้ำฝนน้ำฟ้าน้ำฝนจากธรรมชาตินี่แหละเนาะ มาหล่อเลี้ยงต้นข้าวแล้วก็ในต้นฤดูเดือน11เดือน12เขาเจ้าก็เริ่มจะหูดข้าวเพราะว่าเขตนี้เขาเจ้าจะพากันหูดข้าวหูดน้ำเนาะเขาเจ้าจะบ่ หมายความว่าเขาเจ้าจะบ่เกี่ยวได้เพราะว่าจะมีการคาร่ำอีหยังฮีตของประเพณีของเขาเจ้านั่นแหละเนาะเสียดายอย่างเดียวบ่มีเถียงให้นั่งท่านผู้ชมเนาะนี่มาเบิ่งก่อนจะจากกันไปให้เบิ่งน้อยนึงอันนี้คือกองฟืนของชาวบ้านเนาะก็คือเขาเจ้าจะถางให้พร้อมแล้วก็กองฟืนป้าไว้เพื่อจะเอาไว้ดังในยามฤดูฝนคือยามนี้แหละแล้วก็ ดังตลอดไป เอาง่ายๆซะเนาะ ฟืนก็หาตามธรรมชาตินี่แหละ นี่ตามไฮ่ตามสวนของสาวลี่ผู้ หลังจากที่บ่าวตุ๊กปิ้นหลังใส่แล้วก็เฮ็ดเวียกปกติได้ หมายความว่าเขาเจ้าขมุกขมุมกับหน้าเวียกหน้างานของเขาเจ้า โอเคท่านผู้ชมเนาะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้บ่าวตุ๊กก็บ่มีหยังหลายเนาะ ก็เป็นคลิปที่ได้เดินทางจะไปผาบังเนาะ ก็ได้มาถ่ายทอดวิถีชีวิตของชาวลาวในชนบท มาถางป่าถางสวน หรือว่ามาเฮ็ดไร่เฮ็ดสวน เสียหญ้า หรือว่าภาษาเพิ่นเอิ้นว่าเวียบัดเนาะ ออกจากต้นข้าวต้นน้ำ เพื่อให้ต้นข้าวนี่ได้ใหญ่ได้สูง แล้วก็ได้เติบโต ให้ได้ผลผลิตที่ดีเนาะ อันนี้แม่นคือวิถีชีวิตแก่นแท้ของวิถีชีวิตในชนบทที่บ่าวตุ๊กมานำเสนอให้ท่านผู้ชมนี่ได้รับชม พบกันใหม่คลิปหน้าท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี